อันนี้ก็คือสิ่งของที่เราจะส่งไปให้ โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ ในการ ให้แพทย์และก็พยาบาล ต่อสู้กับโควิดนะครับ ก็จะเป็นชุด PPE ของ สาม เอ็ม นะครับ มีสองรุ่น แล้วก็หน้ากาก N เก้าสิบห้า นะครับ หน้ากาก N เก้าสิบห้า ถุงละสิบชิ้นนะครับ มีทั้งหมดนี้สามร้อยอัน แล้วก็เสื้อกันฝน นะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ขอมา แล้วก็เป็น หน้ากากเฟสชิลนะครับ เจ้าหน้าที่ขอมาเหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะเป็น อ่า ชุด PPE นะครับ ที่ จริงๆแล้วชุดนี้ซักได้แต่ว่าหมอเขาจะใส่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลย เราก็ส่งไปให้ประมาณ สามสี่ รอบแล้วครับ ทุกโรงพยาบาลที่ขอมา อ่าก็สามารถติดต่อได้หรือโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด เจ็ด สาม สาม เก้า เจ็ด นะครับ กับ Facebook ชื่อจามรจรมานะครับ ที่เราอ่าทำสิ่งของให้กับ ทางโรงพยาบาลอยู่นะครับ โดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากครับ